4 พระราชวังชื่อดังที่คุณไม่ควรพลาดเมื่อคุณมาเที่ยวที่กรุงโซล ถ้าพูดถึงกรุงโซล หลายคนอาจจะนึกถึงห้าง แหล่งช้อปปิ้ง หรือร้านอาหารเกาหลี แต่ความจริงแล้วที่นี่ยังมีพระราชวังเก่าแก่ที่มีความสวยสดงดงาม และมีคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์มากมายที่รอให้คุณมาสัมผัสอยู่ วันนี้เราจะพาคุณไปแนะนำ4พระราชวังชื่อดังกันค่ะ 1. พระราชวังคยองบก หรือคยองบกกุง สร้างขึ้นในปี 1395 และถือเป็นพระราชวังหลักของยุคสมัยราชวงศ์โชซอนเลยนะคะ ที่นี่เป็นเหมือนศูนย์กลางการปกครองในอดีต และยังเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดอีกด้วยทำให้ใครๆเวลาไปเกาหลีเนี่ยก็จะนึกถึงคยองบกกุงเป็นที่แรก ไฮไลท์สำคัญของคยองบกกุงที่คุณต้องแวะไปเช็คอินให้ได้ คือขึ้นจองจอนหรืออาคารว่าราชการหลักขนาดใหญ่ที่ใช้ในการประกอบพิธีสำคัญต่างๆ และยังมีศาลาคยองเฮรู อาคารกลางน้ำที่สวยสดงดงามที่สุด นอกจากนี้ที่คยองบกกุงยังมีการแสดงพิธีการสำคัญสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพิธีการเปลี่ยนเวรยามที่หน้าประตูควางฮวามุน ซึ่งเป็นโอกาสดีที่จะให้คุณได้สัมผัสวัฒนธรรมเกาหลีอย่างแท้จริง และสำหรับการเดินทางก็ง่ายมากๆค่ะ แค่ลงสถานีคยองบกกุง สาย 3 สายสีส้ม ทางออก 5 ก็สามารถเดินเข้าวังได้เลยค่ะ 2. พระราชวังท็อกซูหรือท็อกซูกุง พระราชวังนี้เดิมทีเป็นที่พักของขุนนาง แต่ถูกปรับมาเป็นพระราชวังในช่วงที่มีวิกฤตของชาติ จุดเด่นของท็อกซูกุง คือการที่มีการผสมผสานวัฒนธรรมของเกาหลีและวัฒนธรรมตะวันตกเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะซอกโชจอนที่มีลักษณะเป็นอาคารหินแบบยุโรป นอกจากนี้ยังมีถนนท็อกซูกุง Stone Wall หรือว่าท็อกซูกุงกิลที่เต็มไปด้วยต้นไม้เรียงราย และมีกำแพงหินของขอบวังอยู่ตรงนั้น เป็นสถานที่ที่โรแมนติกสุดๆ ยิ่งถ้าคุณได้ไปในช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ถนนเส้นนี้ทั้งเส้นจะเต็มไปด้วยสีเหลืองเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่รู้หรือไม่ในอดีตถนนนี้เนี่ยมีตำนานว่าถ้าคู่รักได้มาเดินด้วยกันนะคะ อาจจะเกิดการหย่าร้างเกิดขึ้นค่ะ เพราะในสมัยก่อนเคยเป็นทางเดินไปสู่ศาลครอบครัวของเกาหลีนั่นเอง แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกค่ะ ไปเดินได้นะคะสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวที่ท็อกซูกุง เดินทางมาง่ายมากๆ แค่ลงสถานีซิตี้ฮอลล์หรือชีชอง สาย 1 สายสีน้ำเงิน หรือสาย 2 สายสีเขียวมองหาทางออกที่ 2 หรือ 3 ก็สามารถเดินเข้าประตูวังได้แล้วค่ะ 3. พระราชวังชางด็อก หรือชางด็อกกุง เป็นพระราชวังที่สร้างขึ้นในปี 1405 และได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกในปี 1997 เพราะแสดงออกถึงความผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมและธรรมชาติได้อย่างลงตัว บรรยากาศในพระราชวังจึงดูเหมือนที่พักตากอากาศที่อยู่ในต่างจังหวัด เพราะมีธรรมชาติเรียงรายอยู่ตลอดนั่นเอง ไฮไลท์ของที่นี่คือฮูวอนหรือ Secret Garden ซึ่งเป็นสวนลับที่พระราชาและราชวงศ์ใช้ในการพักผ่อน ที่นี่มีทั้งต้นไม้ใหญ่ มีทั้งสระน้ำ และมีศาลาพักผ่อนอีกด้วย ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบแต่อยู่กลางเมืองแบบนี้ ใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์แบบนี้ขอแนะนำชางด็อกกุงเลยค่ะสำหรับวิธีการเดินทางคุณสามารถเดินทางมาลงที่สถานีอันกุก สาย 3 สายสีส้ม มองหาทางออก 3 และเดินประมาณ 5 นาทีก็จะถึงพระราชวังชางด็อกแล้วค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าสถานีนี้อยู่ไม่ไกลจากสถานีคยองบกกุงด้วยนะคะ 4. พระราชวังชางคยอง หรือชางคยองกุง พระราชวังนี้สร้างขึ้นในปี 1483 โดยพระเจ้าเซจงมหาราช เพื่อเป็นที่ประทับของพระราชินีและพระมารดาค่ะ วังนี้จึงถือเป็นวังที่มีความสำคัญต่อจิตใจของราชวงศ์นั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจของที่นี่คือ Greenhouse หรือว่าเรือนกระจก ที่สร้างขึ้นในแบบตะวันตกในสมัยปลายโชซอนค่ะ และในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่นี่เนี่ยก็จะเต็มไปด้วยดอกซากุระบานสะพรั่งสวยงามมากๆเลยค่ะสำหรับการเดินทางถ้าใคร plan จะมาที่นี่แนะนำให้คุณเที่ยวทั้งสองวังพร้อมกันไปเลย เพราะชางด็อกกุงและชางคยองกุงอยู่ติดกันเลยค่ะ เกร็ดความรู้ดีๆสำหรับนักท่องเที่ยวสายวัฒนธรรม ข้อ 1 รู้ไหมคะว่าถ้าคุณใส่ชุดฮันบก คุณสามารถเข้าชมพระราชวังได้ฟรี นอกจากจะฟรีแล้วคุณยังไม่ต้องต่อแถวรอเข้าอีกด้วยนะคะ ประหยัดทั้งเงินค่าตั๋วแล้วก็ประหยัดเวลาด้วย หากคุณวางแผนดีๆ เช่าชุดฮันบกเต็มวันได้ราคาที่ย่อมเยา คุณสามารถแวะถ่ายรูปได้ทุกวังเลยค่ะ ข้อ 2 แนะนำให้คุณดูข้อมูลของแต่ละวังให้ดีๆ เพราะเขาก็จะมีพิธีสำคัญต่างๆ ที่แสดงขึ้นในแต่ละวังในช่วงเวลาที่ไม่เหมือนกัน ถ้าคุณไม่อยากพลาด moment สำคัญทางประวัติศาสตร์ ให้คุณได้เห็นเหตุการณ์ที่จำลองเสมือนเหตุการณ์ในอดีต แนะนำให้คุณไปดูให้ได้สักครั้งนะคะ หากคุณกำลังวางแผนเที่ยวเกาหลี อย่าลืมใส่พระราชวังไปใน list การท่องเที่ยวของคุณสักวันหนึ่งดูนะคะ เพราะนอกจากคุณจะได้รูปสวยๆแล้วเนี่ย คุณยังได้สัมผัสประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกด้วยค่ะ แต่ความจริงแล้วในประเทศเกาหลีเนี่ยยังมีวังอยู่อีกมากมายหลายสถานที่เลยนะคะ หากคุณสนใจการท่องเที่ยวสายวัฒนธรรมแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Diary of Jang Jihoo ไว้ เราจะพาคุณไปเที่ยวชมวังอื่นๆอีกค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน กด subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์เกาหลีเกาใจจาก Diary of Jang Jihoo กันนะคะสำหรับวันนี้ 안녕.